สองลัคนาราศีนี้วาสนาดั่งท้าวพญา ในปีพุทธศักราช 2566 จะมีดาวพฤหัสบดีจะโคจรได้ตำแหน่งที่ทำให้หนุนดวงเป็นได้ดั่งท้าวพญา ในอดีต ท้าวพญาก็จะมีทรัพย์สินมีอำนาจ นะครับนะ เหมือน ดั่งท้าวพญาในสมัยก่อนนะครับ มีอำนาจมีศักดินา ฉะนั้นเมื่อชาวลัคนาราศี สองลัคนานี้นะครับวาสนาจะได้ดั่งท้าวพญานั้นความหมายของผมคือ บางท่านได้ขั้นได้ตำแหน่ง มีบารมีมากขึ้นมีอำนาจมากขึ้น นะครับ มี โอกาสในชีวิตมากขึ้น ได้หลักทรัพย์มีสินทรัพย์เหมือนดั่งท้าวพญา นะนี่คือความหมายของผมบางท่านได้หลักทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะได้ช้างม้าวัวควายเกวียนนะครับได้สิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นได้นะครับสองลัคนาราศีนี้พฤหัสจะได้อยู่ในตำแหน่งนะครับที่เป็นวาสนาดั่งท้าวพญาตามตำราโหราตามครูบาอาจารย์ที่เขียนไว้ นั่นคือชาวลัคนาราศี แรกนะครับ คือชาวลัคนาราศีกรกฎ และลัคนาราศีมังกรนะครับ วาสนาของท่านจะได้ดั่งท้าวพญาแน่นอน อัมพุผลจุ่งแจ้งสี่สถานพุทธสุขชีววานทรงสร้อยจันองค์ประภัยพานลุจิเรศคุณคงแสดงใช่น้อยยศนั้นอย่างพญา นะครับตามบทกลโหราศาสตร์ที่ผม บอกไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วแต่ตำราบางทีก็เขียนผิดเพี้ยนไปบ้างแต่คุณจะได้เกณฑ์ของดวงชะตา วาสนาจะเจริญได้แน่นอนในปีดั่งท้าวพญาในปี 2566 ตั้งแต่ 19 เมษายน ปี 2566 เป็นต้นไป นะครับเมื่อท่านเห็นคลิปนี้แล้วกดแชร์กดถูกใจกดติดตามขอให้คำทำนายของผมเกิดสิ่งที่ดีกับท่านนะครับไม่ว่าท่านจะลัคนาราศี ใดก็ตามนะครับ นะฉะนั้นแล้ว2ราศีนี้นะครับ ต้องไปสร้างโอกาสไว้ วาสนาท่านจะได้ดังท้าวพญาแน่นอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทาคายาม่านะอยู่แถวสถานีรถไฟ นะครับ ทาคายาม่า station นะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางผมเลยมาดูตั๋วนะมาดูรอบเดินทางผมจะเดินทางไป โตเกียวแล้วก็ไปเที่ยวฟูจินะครับเมื่อวานผมไปเมืองโบราณมานะครับ สำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะได้ยันเสริมดวงชะตาแบบโบราณนะครับ เป็นยัน ที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดเขียนขึ้นจากดวงชะตาของท่านเป็นยันเฉพาะบุคคลออกแบบตามวันเดือนปีเกิด เป็นยันโบราณทั้งหมด เป็นยันที่สร้างขึ้นจากสองศาสตร์ไม่ได้นั่งวาดนั่งเขียนอย่างเดียวคือใช้พุทธศาสตร์พุทธศาสตร์นั่นหมายถึงว่าใช้อำนาจแห่งอักขระยันต์ซึ่งเป็นอักขระธรรม นะครับมาอุ้มดวงชะตาลงอักขระตามวิธีโบราณนะครับ และก็ใช้ อำนาจแห่งดวงดาว ตำแหน่งของดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้านะครับขณะเกิดที่ทำมุมดีต่อดวงชะตานั่นคือฤกษ์ดิถีงามยามดี ต่อดวงชะตาท่านนะครับ นะฉะนั้นแล้วจะประกอบด้วย2ศาสตร์ยันนี้ที่ผมสร้างขึ้นให้เนี่ย คือจากพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์เป็นการรวม2ศาสตร์เข้าด้วยกันทำให้ยันหรือเครื่องรางคุณขลังมาก คุณจะสังเกตว่าการสร้างเครื่องรางในแต่ก่อนเก่าในแต่ก่อนเนี่ย เขาจะใช้ฤกษ์งามยามดีนะครับในการสร้างเครื่องราง นะครับเพราะว่า เป็นอำนาจแห่งดวงดาวเป็นอำนาจของฟ้านะครับ นะซึ่ง อาจจะส่งผลให้เกิดเรื่องดีเรื่องร้ายได้นะครับนะเขาจะใช้วันเสาร์5นะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสร้างเครื่องรางเขาสร้างปริมาณมากๆนะครับเขาใช้วันเดียว นะครับอันนั้นก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเครื่องรางนี้เราจะสร้างเฉพาะบุคคลเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคล นะครับเหมือนกับดวงเมืองเห็นไหมทำไมต้องมีวันเกิดดวงเมืองวันเกิดกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ถามสามารถทำนายด้วย ได้นะมาแต่ตั้งแต่รัชกาลที่1แล้วนะครับว่าดวงเมืองจะอยู่ได้กี่ปีกี่ปีฉะนั้นฤกษ์เนี่ยสำคัญมากนะครับตำแหน่งดวงดาวในการสร้างเครื่องรางเนี่ยสำคัญมาก ฉะนั้น ผมเนี่ยมีวิธีการนะครับผมศึกษามานะครับทางด้านโหราศาสตร์และพุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับนะเพราะว่ายันนี้ผมเขียนให้กับตัวเองก่อนแล้วก็เขียนให้กับ หลายท่าน นะครับมาแล้วนะครับแล้วเขาเกิดเรื่องอัศจรรย์ต่างๆมีประสบการณ์มีรีวิวบอกกล่าวความอัศจรรย์ นะครับแต่จะบอกระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลบางคนก็2วันได้เงินล้านทันตาเห็นหลังจากรอเงินล้านนี้มาหลายปี นะครับได้เงินจากเสน่หาก็มี1ล้านบาท นะครับบางท่านได้งานนะเป็นผู้รับเหมาในรายเล็กไม่เคยได้โปรเจกต์20ล้านตอนก่อนผมจะมาญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้20กว่าล้านนะบางท่านเนี่ยนะครับงานเข้า โปรเจกต์เข้าเป็นโครงการ20กว่าล้านนะครับนะบางท่านเป็นผู้รับเหมาก็งานเข้าไปถึงปี67นู่น นะครับ นะบางท่านเนี่ยก็ไม่เคยถูกหวย3ตัวตรงก็ถูกนะครับบางคนเนี่ยถูกหวย52ใบบางคน4งวดติดงวดละ400,000นะครับ นะบางท่านเนี่ย ได้ไปปั๊บงวดแรกถูกหวยเลยคนละแสนกว่ากับสามีก็มีนะครับบางคนก็20กว่าใบนะครับบางคนไม่ท้องนะ ไม่ท้อง มา5ปีปล่อยมีบุตรมา5ปีไปปรึกษาหมออะไรก็ไม่ได้ ครับบูชายันไปนะครับปีนั้นก็ท้องเลยนะครับ นะก็อันนี้เป็นความอัศจรรย์นะครับก็มีรีวิวบอกกล่าวนะครับมีตัวตนทั้งนั้นนะครับนะที่ผมบอกไปเนี่ย นะครับก็เป็นเพื่อนในเฟซผมก็ยังมีเขายังโพสต์รูปบ้านเขาอยู่บางคนได้บ้าน5ล้าน 5 ล้านภายใน6เดือนนะครับทั้งเงินเข้างานเข้าซื้อบ้านด้วยเงินสดนะ 5.5 นะไม่ได้กู้นะครับ นะไม่กี่เดือนนะครับแล้วก็ถูกหวยบ่อยมาก แต่ก็ประสบการณ์ความอัศจรรย์ก็แตกต่างกันอย่างผมบูชามา5 ปีแล้วนะครับก็เกิดเรื่องดีๆกับผมมากมายของผมก็ผมไม่ได้โฟกัสไงนะครับผมมองย้อนไป5ปีก็เกิดเรื่องดีๆต่างๆมากมายนะครับถ้าคุณโฟกัสมันมากนะครับถ้าถามว่ามันจะมาตอนไหนเอาไปบูชาเนี่ยมันจะไม่มาคุณอย่าถามคุณบูชาไปเรื่อยๆเหมือนเครื่องรางหนึ่งทำให้ใจสบายๆนะ ครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้ก็ วันนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ เมืองทาคายาม่าเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ตรงแถวๆสถานี นะครับ นะ ดูตึก ก็เดี๋ยวให้ดูวิวเขา ดูวิวเขา นี่ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเท่ากับโตเกียวนะ เป็นเมืองนอกๆหน่อยนะครับ แต่ก็วันนี้สวัสดีครับ